ไปดูกันต่อเรื่องของน้ำใจกันบ้างค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชน ในโครงการปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมและภัยจากโควิด สิบเก้า นายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ลงพื้นที่มอบความรักความห่วงใยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้เดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาในโครงการปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมวิกฤตโควิด สิบเก้า สามชุมชนด้วยกันได้แก่ชุมชนพัทยาเหนือชุมชนพัทยากลางและชุมชนเทพประสิทธิ์โดยได้จัดมอบเครื่องอุปโภคบริโภค สองพันสองร้อย ชุดให้กับผู้ที่เดือดร้อน สองพันสองร้อย ครัวเรือน ซึ่งมีทางด้านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและดรแอนนี่โย มอบข้าวสาร สองพันสองร้อย ถุงนะคะ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา และกลุ่มบริษัท ที ซี ซี ให้การสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภค ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม น้ำมัน นม น้ำตาลเหล่านี้เป็นต้นค่ะ